มดดำคชาภาอวยพรวันเกิดทิมพิธาเอาไว้แบบนี้ บอกเลยซึ้งใจมาก เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับทิมพิธาที่สร้างปรากฏการณ์คนยังแห่ติดตามและให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามหลังชวดเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยและเนื่องในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวันเกิดของทิมพิธาอีกทั้งก่อนหน้านี้วันที่ สี่ กันยายนทิมพิธาก็ได้ไปออกรายการแฉที่มีมดดำคชาภา น็อตวรฤทธิ์ ดีเจดาด้าและแจ็คเฉลิมพลเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะงานนี้ทางด้านมดดำก็ได้อวยพรวันเกิดให้กับทิมพิธาอีกด้วยซึ่งมดดำคชาภาได้ทำการอวยพรวันเกิดโดยมดดำคชาภาก็ได้บอกว่าฝากไปบอกน้องพี่พิมพ์เพราะว่าตั้งใจทำมากๆเป็นเค้กวันเกิดคุณและยังได้โผล่เข้ากอดพร้อมกับอวยพรทิมพิธาเอาไว้ว่าขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ทิมหวังไว้ตั้งแต่เด็กๆอยากจะเห็นวันนั้นวันที่คุณเป็นนายก และส่วนของด้านเค้กนะคะเป็นเค้กที่ออกแบบมาให้เหมือนกับทิมพิธาโดยเฉพาะบอกเลยว่าน่ารักมากไม่เท่านั้นค่ะมดดำก็ยังได้ทำการถือเค้กมาเสิร์ฟพร้อมกับอวยพรอีกครั้งว่าขอให้คุณมีความสุขมากๆขอบคุณที่ประเทศไทยนี้มีคนที่ชื่อทิมพิธาขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆและยังได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้อีกด้วยค่ะ